ผลไม้จ้าผลไม้
ขอโทษนะครับ คุณเห็นผู้หญิงทำตัวน่าสงสัยเดินผ่านมาทางนี้บ้างไหมครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงทำตัวน่าสงสัยอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เห็นหรอกจ้า
เอ๊ะแต่ว่าทำไมผมคุ้นหน้าคุ้นตาคุณจังเลยครับ เราเคยเจอกันที่ไหนไหมครับ
โอ้ยพ่อหนุ่มมั่วแล้ว ฉันเป็นคนหน้าโหล
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ขายดีนะครับ
จ้า
กล้วยขายไงอะพี่
หวีละหกสิบบาทละ
หกสิบหรอ กินไม่น่าหมดฮะ สองลูกขายปะ
เออไปไปไปเอาไป
อืม
อ้าวไอ้หวาน มาพอดีเลยมาคนเดียวใช่ไหม แล้วเพชรอยู่ไหน เฮ้ย กูไม่ตลกนะมึงเอากล้วยมาทำไม
ก็เพชรมันอยู่ในกล้วยเอาไปดูดิไป
กูจะรู้ไหม ไม่บอกนี่หว่า อะไรเนี่ยไอ้หวาน นี่มันก้อนหินเนี่ย
เฮ้ยแต่ฉันสาบานได้เลยนะเว้ยว่าฉันเป็นคนยัดเพชรลงในนี้จริงๆอะ
มึงจะบอกว่าเพชรนี่มันกลายเป็นหินอย่างนั้นเหรอกูไม่เชื่อหรอกเว้ย เพชรอยู่ไหนหวาน
ก็มันอยู่ในนี้กูไม่ได้เอาไป
กูไม่เชื่อ มึงคิดจะฮุบเพชรไว้คนเดียวอย่างนั้นเหรอฮะมึงบอกมาเพชรกูอยู่ที่ไหน
กูไม่ได้เอาไปจริงๆนะเว้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปล่อยมือออกจากผู้หญิงคนนี้ซะ
เอ่อ สวัสดีครับคุณตำรวจ คือมันไม่ใช่อย่างที่คุณตำรวจคิดนะครับ
ผมบอกให้ปล่อยมือออกจากผู้หญิงคนนี้ซะ
ปล่อยด้วย
ปล่อยนุ้ย
เฮ้ยไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ
แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์พบผู้ต้องสงสัยขโมยเพชรหลบหนีไปทางทิศตะวันตกใส่ชุดสีดำย้ำใส่ชุดสีดำหลบหนีไปทางทิศตะวันตกสกัดจับด่วนเปลี่ยน
ปล่อยฉันนะ
คุณจะไปไหนอะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะคุณตำรวจ
คุณคิดว่าการที่สมรู้ร่วมคิดขโมยเพชรเนี่ยไม่ใช่ความผิดงั้นเหรอ
แต่ว่า
ไม่ต้องมาแก้ตัว ผมได้ยินสิ่งที่คุณคุยกับผู้ชายคนนั้นหมดแล้ว มอบตัวเถอะครับเรื่องเล็กจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่
ขณะนี้พบผู้ต้องสงสัย กำลังนำตัวไปที่เกิดเหตุเปลี่ยน
ไป
เดินไป
ปล่อยด้วย
ทำไมวะกูเดินเองได้เว้ย
อีกจี
จับได้ทันทีนะพวกแสบ
คุณรู้ได้ไงว่าฉันเป็นคนขโมยเพชรไป
ก็ลูกค้าของแกที่ซื้อกล้วยไปสองใบไงเขามาแจ้งกับฉันหมดแล้ว
ฉันเดินผ่านมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพยายามยัดเพชรลงไปในกล้วย
ผลไม้จ้าผลไม้
แล้วตอนนั้นแหละ ฉันก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน ฉันก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คงจะได้ผลนะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ ฉันมีอะไรให้คุณดูค่ะ
อะไรครับ
คุณดูข้างหลังสิคะ
นี่มันเพชรที่ถูกขโมยไปนี่
อ๋อ เป็นเพราะอีบ้านั่นเอง
ยังไม่น่าจะมาอ๋ออีกเป็นพวกมึงคนเดียวเลยที่ทำให้เป็นแบบนี้หวานโง่
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาด่ากูฮะ มึงก็โง่เหมือนกันน่ะ
ก็เป็นพวกมึงคนเดียวยังไงล่ะที่ทำให้กูซวยขนาดนี้อ่ะอีหวานอีโง่
คืนมึงด่ากูอีกทีนะมึงเจอกูแน่
เฮ้อเหรอมึงคิดว่ากูอ่ะกลัวผู้หญิงตัวเล็กอย่างมึงเหรอกูอ่ะเอาตีนดีดมึงก็กูอยู่แล้ว
พอหยุดเถียงสักที ไปชดใช้กรรมในโรงพักได้แล้วไป
เฮ้ย หวาน หวาน สวยแน่เฮ้ย เออกูรู้แล้วเว้ย